เลือกคู่ยังไงให้มีความสุขและไม่ต้องเสียน้ำตาไปตลอดชีวิต นิลยา Law Attraction นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของกฎแรงดึงดูดว่าเราจะสามารถดึงดูดลักษณะของคู่ที่จะทำให้เรานะคะ สามารถที่จะมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียน้ำตาเสียใจไปตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ อย่างน้อยจะต้องมีลักษณะ 8 อย่างดังนี้นะคะ 1. Available นะคะ นั่นก็คือเขาจะต้อง ว่างนะคะ หรือว่า โสด นะคะ หรือว่ามีเวลาว่างสำหรับเรา เพียงพอนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 attractive เขาจะต้อง มีเสน่ห์ดึงดูดสำหรับเรา ข้อที่ 3 caring นั่นก็คือในเรื่องของ การดูแล take care ห่วงใย ข้อที่ 4 นะคะ spiritual มีการพัฒนาในเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณ ข้อที่ 5 loving ต้องมีความรัก ให้กับเรา ข้อที่ 6 healthy จะต้องมีสุขภาพที่ดี ข้อที่ 7 positive จะต้องมีความคิดในเชิงบวก และข้อที่ 8 money ในเรื่องของการเงินนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไร เราจะมาพูดถึงเรื่องของการดึงดูดคู่ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ในชีวิตคู่เนี่ยนะคะ บางครั้งคนที่อยู่ในสถานภาพของ สมรสหรือว่ามีชีวิตคู่เนี่ยจะพบว่าบางครั้งเราก็มีความสุขนะคะ บางครั้งเราก็มีความทุกข์ บางคนก็บอกว่าก็สุขสิบสุขสุขดิบดิบเป็นเรื่องธรรมดาอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเรามาพิจารณาดีๆนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีการเลือก คนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากกว่า นะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ คุณโรเบิร์ตซิงค์ก็ได้ให้คำแนะนำเอาไว้นะคะ ในเรื่องคุณสมบัติอย่างน้อยเนี่ย8อย่างที่จะทำให้คุณมีความสุข ทีนี้เนี่ยในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ในการที่จะดึงดูด คู่ที่มีลักษณะ 8 อย่างนี้เข้ามานะคะ ก็จะต้องเป็นลักษณะที่ว่า you attract what you are not attract what you want คือคุณจะดึงดูดในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการ ทีนี้ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้เป็นครบทั้ง 8 ข้อนี้ใช่ไหมคะ แต่ คุณสามารถที่จะ บอกกับตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนยันกับจักรวาลได้ว่าคุณ มีคุณสมบัติหรือลักษณะเหล่านี้แล้ว นะคะ นั่นก็คือข้อที่ 1 คุณ มีเวลาว่างพอสำหรับเขานะคะ หรือว่ามีความเป็นโสด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับในข้อนี้นะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วก็สามารถที่จะattract นะคะ ลักษณะคู่ของเราให้พัฒนาไปพร้อมๆกับเราแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลา เพราะว่ามันเป็นตัวตนที่เขาแบบสร้างขึ้นมา ก่อนหน้านี้ นานแล้ว ซึ่งมันการจะเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะช้านะคะ แต่ก็สามารถพัฒนาไปพร้อมๆกับเราได้นะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็จะง่ายเลย เพราะว่าคนโสดเนี่ยนะคะ ก็จะใช้วิธีของกฎแรงดึงดูดนะ ในการที่จะสร้าง list ขึ้นมานะคะสำหรับคู่ที่เราต้องการ คุณอาจจะสร้าง list ให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ลักษณะที่แบบว่าที่คุณต้องการ 10 อย่าง 20 อย่างอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วทีนี้เนี่ย คุณคิดว่า ถ้าสร้าง10 อย่าง 20 อย่างเยอะเกินไป คุณก็คงจะต้องโสดไปตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ว่า พอสร้าง list ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะแบบมันจะหายาก มันจะช่วยให้คุณเนี่ยหาคู่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะที่ว่า พอคุณมีลักษณะ8อย่างดังนี้ หรือคือบอกตัวเองนะคะ บอกตัวเองว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด ฉันมีความรักและห่วงใย ฉันมี การพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความคิดในเชิงบวก ฉันมี เสถียรภาพด้านการเงิน พอพูดถึงมาว่ามีลักษณะ8อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจักรวาลเขาจะส่งวิธีต่างๆมาให้คุณนะคะ อาจจะเป็นว่า ส่งความรู้มาให้คุณนะคะ วิธีการ how to ปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ แล้วคุณก็จะค่อยๆเป็นคนนั้นนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ได้นานมากนะคะ ที่คุณจะเริ่มพัฒนา แล้วทีเนี้ยพอคุณมีคุณสมบัติดังต่อไปเนี้ย คุณก็จะไปดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามา คือเหมือนจักรวาลจะส่งมาให้คุณ นะคะ แล้ว สำหรับ8ข้อนี้นะคะ ปกติก็คือ คู่ของเราถ้าเราไม่ได้คัดกรองมาก่อน ก็อาจจะมีคุณสมบัติไม่ได้ตามนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่ว่าพอเรามีคนรักนะคะ หรือว่ามีชีวิตแต่งงาน เราก็จะมีความ สุขสุขดิบๆนะคะ ก็ทุกข์บ้างสุขบ้างปนๆกันไป ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าคุณอยากที่จะมีแต่ความสุข อยากที่จะไม่ต้องมานั่งเสียใจเสียน้ำตาไปอีกตลอดชีวิต อย่างน้อยก็ต้องมี8อย่างนี้นั่นเองนะคะ available ก็คืออะไรก็ เขามีเวลา ว่างพอสำหรับเรานะคะมีเวลาให้กับเราให้ความสำคัญกับเรานะคะ ที่สำคัญก็คือโสดด้วยเพราะฉะนั้นก็จะ ไม่มีการไปดึงดูดนะคะคนที่แบบ มีคู่แล้วนะคะเพราะว่า ถ้าชีวิตคนเราบางคนอ่ะจะมีลักษณะที่ว่าทำไมจะต้องไปดึงดูดคนที่มีครอบครัวแล้วมีเจ้าของอยู่แล้วอยู่เรื่อยเลยอันนั้นก็คือเราไม่ได้ตั้งนะคะความ ตั้งใจตรงนี้ขึ้นมานั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งสำคัญที่สุด นะคะเขาจะต้อง โสด และเขาก็จะต้องมีเวลาให้กับเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่า โสดแต่ว่า ทำงานอย่างเดียว บ้างานอย่างเดียว ไม่มีเวลาให้กับเราเลยอะไรแบบนั้น นะคะ การที่ให้เวลาซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนด้วยนั่นเอง ข้อที่2นะคะ attractive ความมีเสน่ห์ดึงดูดข้อนี้สำคัญไหมนะคะมีบางคนบอกว่า ในเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกรูปร่างหน้าตาเนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องมีรูปร่างหน้าตาสวยหล่อราวกับดาราหรือว่า ราวกับนางแบบในแบบอะไรไม่ใช่แต่เป็นลักษณะดึงดูดเฉพาะสำหรับเรานะคะเช่นเรามองไปแล้วนะคะแรกพบหรือว่าเมื่ออยู่กันแล้วเนี่ยเราก็ยังรู้สึกถึงความดึงดูด ซึ่งกันและกันอยู่นะคะเขาแบบเหมือนมีเสน่ห์สำหรับเราอะนะคะ เขาอาจจะไม่ได้แบบมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเหมือนกับที่สังคมวางไว้นะคะว่าจะต้องผิวสีนั้นสีนี้แต่ สำหรับคนคนนี้แล้วเขาดึงดูดสำหรับเราเสมอนั่นเองเพราะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราอะมี passion แล้วก็อยากอยู่กับเขา ไปตลอด แล้วก็มีความสุขไม่เกิดการเบื่อหน่าย นั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ caring นะคะข้อนี้ก็ สำคัญมากๆนั่นก็คือมีการดูแลห่วงใยเอาใจใส่นะคะ take care ในเรื่องของ เวลาที่ เราหรือเขามีอาการ ไม่สบายเจ็บป่วยเงี้ยก็ดูแลห่วงใยกัน นะคะเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไร ก็แบบว่า ใส่ใจนั่นเอง ต่อไปข้อที่4นะคะเรื่องของ spiritual เนี้ยหมายถึงการนะคะพัฒนาหรือการเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณ ก็เชื่อแน่ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปของช่องนิลยา Law Attraction นะคะก็จะต้องสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณแน่นอนนะคะเพราะว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณ ทำไมข้อนี้ถึงสำคัญนะคะเพราะว่า การพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยมันก็จะเหนือระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกแล้วจะเป็นการที่ เห็น คุณค่ากันนะคะในเรื่องของจิตใจนะคะความคิดนะคะจิตวิญญาณที่ พร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกันนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อที่5ก็คือ loving แน่นอนนะคะข้อนี้ก็ต้องมีความรักให้ต่อกันนะคะคุณมีความรักให้กับเขาเขามีความรักให้กับคุณนะคะ มันถึงจะไปด้วยกันได้ตลอดนะคะมันไม่ใช่ว่าเลือกคู่สักคนหนึ่งมาจาก ไม่มีความรักเลยเช่น ถูกบังคับนะคะ ถูกแนะนำ จากคนอื่นแล้วเราก็คิดว่าโอเคเราเลือกคู่คนนี้ก็แล้วกันแต่งงานไปกับคนคนนี้ก็แล้วกันก็จะได้หมดเรื่องหมดราวไปนะคะไม่ต้องอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตอะไรงั้นนะคะซึ่งปราศจากความรัก นะคะ เราต้องมาจากพื้นฐานของความรักก่อน นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่6ก็คือ healthy สุขภาพของทั้งสองคนเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่า สุขภาพที่แข็งแรงก็จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะมีความสุข นะคะเราแข็งแรงนะคะเขามีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะดำเนินชีวิต นะคะประจำวันมันก็จะ ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า จะต้องเจ็บป่วยออดๆแอดแอดนะคะซึ่งมันก็บั่นทอนนะคะบั่นทอนทั้ง สุขภาพของตัวเองแล้วก็บั่นทอนชีวิตรักด้วยนั่นเองที่จะต้องมาให้คู่ของเรานะคะเขาหรือเราเนี่ยจะต้องไปคอยปฏิบัติ นะคะแล้วก็อะไรล่ะ ดูแลนะคะเป็นผู้ป่วยตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือสร้างได้นะคะสร้างให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีอายุที่ยืนยาวตรงนี้กฎแรงดึงดูดก็สร้างได้นะคะเขาก็จะส่งวิธีการมาให้เรานะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ ผู้ที่ใช้กฎแรงดึงดูดก็จะรู้อยู่แล้วนะคะข้อที่7ก็คือ positive อันนี้ก็คือความคิดในเชิงบวก ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะถ้าเกิดว่าเรามีความคิดในเชิงบวกเนี่ย นะคะมีสถานการณ์เลวร้ายอะไรเข้ามาในชีวิตคู่เรา มันก็จะแก้ไขออกไปได้อย่างง่ายดายนะคะคือว่า ไม่ใช่ว่ามานั่งมองกันในแง่ร้ายมองกันในแง่ลบหรือว่ามีสถานการณ์นู่นนี้นั้นเข้ามาแล้วก็จะแบบมีความรู้สึกว่าท้อแท้ถดถอยนะคะรู้สึกลบมันก็จะยิ่งแย่กันไปใหญ่แต่ถ้าทั้งคู่เนี่ยมีความคิดเชิงบวกทั้งคู่ มันก็จะสามารถแก้ไขแล้วก็หาทางออกไปได้ นะคะอย่างง่ายแล้วก็ดีด้วยนั่นเอง ข้อที่8นะคะข้อนี้เนี่ยเรื่องของ money นะคะเราไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเลือกคนที่ รวย เท่านั้นนะคะแต่มันนี่เนี่ยหมายถึงระบบความคิดการบริหารจัดการด้านการเงินต่างหากนะคะว่าเขาจะสามารถที่จะบริหารจัดการด้านการเงินนะคะบริหารว่า จะ หารายได้เข้ามานะคะให้เพียงพอหรือคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดก็จะมีเป้าหมายที่ว่าการที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะหรือว่าสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพนะคะสามารถที่จะ มี เงินนะคะ ทรัพย์สินพอที่เราจะ สามารถบริหารจัดการนะคะให้ ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ สองก็คือในเรื่องของการที่จะ รู้จักที่จะ เก็บเงินนะคะ ที่จะให้เป็นความมั่นคงในชีวิตนั่นก็คือทั้งหาเงินนะคะทั้งแบบมีการใช้จ่ายนะคะอย่างเหมาะสม ควบคุม รายรับรายจ่ายไม่ให้รายจ่ายเนี่ยมันมากไปกว่ารายรับอะไรแบบนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของความสามารถทางด้านการเงินมากกว่านะคะหรือว่าโอเคมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะบริหารการเงินไปได้ด้วยดีซึ่งถ้าเราใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ บางทีอ่ะการที่เราจะได้เงินมาอย่างง่ายๆอ่ะ มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะคะในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะที่เราจะสามารถไปสร้าง list นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไว้ดึงดูด คนที่มีลักษณะ8อย่างนี้ที่จะทำให้เรามีความสุขตลอดไปนะคะแล้วก็ คนที่มีคู่แล้วนะคะก็จะ คู่ก็จะเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาขึ้นไปแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะสำหรับ คนที่นะคะต้องการเทคนิควิธีที่จะ ทำให้การดึงดูดคนที่มีลักษณะ ตามที่คุณต้องการนะคะอย่างน้อยพื้นฐาน8อย่างนี้แล้วก็อื่นๆตามที่คุณต้องการเขาใช้วิธีอย่างไรกันในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะขอแนะนำให้ เข้าไปนะคะ ดูที่คอร์สนะคะคอร์ส กฎแรงดึงดูดเพื่อนะคะ ที่จะสมหวังในความรักนะคะแล้วก็ดึงดูดรักแท้เข้ามานะคะตอนนี้ก็ เราก็มีสมาชิกแล้วก็พัฒนาบทเรียนไปได้นะคะหลายบทแล้วนั่นเอง ก็เข้าไปเรียนรู้ด้วยกันในนั้นนะคะ The Law of Attraction นะคะ เราภูมิใจที่สุดที่จะนำเสนอคอร์ส Law of Attraction ดึงดูดรักแท้เพื่อเตรียมสำหรับ Soulmate Twin Flame Reunion นั่นเอง คอร์สนี้เหมาะสำหรับใคร 1. คนที่มี Soulmate หรือ Twin Flame หรือคู่รักทั่วไปก็ตามที่ต้องการพัฒนาจิตวิญญาณ เทคนิควิธีสร้างความสุขในชีวิตคู่ สั่งจิตให้เขารักเราตลอดไป ด้วยกฎของแรงดึงดูดนั่นเอง 2. คู่ Soulmate Twin Flame หรือ คู่รักที่อยู่ในช่วงของการ separation แยกห่าง เลิกรา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้กลับมาคืนดี สั่งจิตให้เขารักและเห็นคุณค่าของคุณคนเดียวตลอดไป 3. เหมาะสำหรับคนโสดที่ต้องการที่จะดึงดูด Soulmate Twin Flame หรือคนรักที่ดีที่สุด Perfect Match และการแต่งงาน หรือคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข และ คุณเป็นผู้เลือกนั่นเอง 4. สำหรับผู้ที่มีปัญหาอุปสรรคในความรักที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักทางไกล ต่างวัยต่างชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรม ถ้าสนใจคอร์สนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเพื่อรับราคาพิเศษสุดๆสำหรับ การเปิดคอร์สใหม่นะคะ แล้วก็ลดพิเศษอีกสำหรับผู้ที่ติดตามนั่นเอง ติดต่อได้ที่ LINE และ WhatsApp ตามหมายเลขนี้เลย The Law of Attraction